สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ไร่รวยสุขจะมาแชร์อะโวคาโดอีกหนึ่งสายพันธุ์ ต่อจากสายพันธุ์จากคลิปที่แล้ว ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจนำมาปลูกมากๆเลยนะคะ เนื่องจากเขาปลูกง่าย ดูแลง่าย ที่สำคัญ ปลูกเพียงแค่ปีกว่าๆ ก็ติดดอกออกผลแล้วจ้า แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะจากที่เราได้เผยแพร่คลิปวิดีโอไปก่อนหน้านี้ ชื่อคลิปว่าปลูกอะโวคาโดภาคอีสาน หนึ่งปี ติดลูกแล้วจ้า จะเห็นได้ว่าพิงค์เคอร์ตันคือสายพันธุ์แรกที่ออกผลในสวนของเรานะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอ สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวครูตั๊กจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ค่ะ ต่อมาไม่นานก็มีอีกหนึ่งสายพันธุ์ออกดอกตามกันมาติดๆเลยนะคะซึ่งก็คือสายพันธุ์ปีเตอร์สันค่ะ สวนของเราปีเตอร์สันเนี่ยจะออกดอกช่วงประมาณเดือนกุมภามีนา จะสังเกตเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ ช่วงที่เขาจะออกดอก ใบของเขาจะเหลืองแห้ง แล้วใบของเขาจะหลุดร่วงเป็นบางส่วนอีกด้วยนะคะ ลักษณะใบกับลักษณะดอกตามที่เรากำลังโชว์อยู่ในวิดีโอนี้เลยนะคะต่อมาไม่นาน ปีเตอร์สันก็เริ่มติดลูกให้กับเรานะคะ ซึ่งที่สวนของเรา ปีเตอร์สันติดลูกช่วงประมาณปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาค่ะ ลักษณะผลของปีเตอร์สันมีสีเขียว แล้วก็มีรูปร่างค่อนข้างกลมนะคะ ส่วนลักษณะใบของเขาจะเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ คล้ายๆกับฉัตรค่ะระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตของพันธุ์ปีเตอร์สันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ วันนะคะ เมื่อผลของเขาสุก เขาจะเปลี่ยนจากผลสีเขียวเป็นสีเขียวอมเหลืองนั่นเองค่ะอะโวคาโดทุกสายพันธุ์ที่ไร่รวยสุขของเราเอาลงปลูกเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนาปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดังนั้นพันธุ์ปีเตอร์สันนับตั้งแต่วันที่เราเอาลงปลูกจนกระทั่งถึงวันนี้ที่ติดลูกแล้วก็ลูกโตพอสมควรแล้วด้วยนะคะ รวมระยะเวลาทั้งหมดเป็นเวลา หนึ่งปี สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นเองค่ะ วิธีการปลูกและวิธีการดูแล ทางเราได้ใช้วิธีธรรมชาติ ใช้อินทรีย์วัตถุล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลย ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่ได้ดูสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ เราจะแปะคลิปไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้ให้ค่ะ ไร่รวยสุขขอสรุปผลที่เราได้จากประสบการณ์ตรงในการปลูกอะโวคาโดภาคอีสาน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเราปลูกอยู่ที่อำเภอหนองหานไว้ดังนี้นะคะ สายพันธุ์ที่ติดดอกออกผลให้กับเราเป็นสายพันธุ์แรก คือสายพันธุ์พิงค์เคอร์ตัน ส่วนสายพันธุ์ที่สองที่ติดดอกออกผลตามกันมาติดๆก็คือพันธุ์ปีเตอร์สันค่ะ ซึ่งทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย ที่สำคัญออกดอกออกผลผลิตให้กับเราได้อย่างรวดเร็วภายในปีกว่าๆเท่านั้นเองค่ะสุดท้ายนี้ไร่รวยสุขขออัปเดตขนาดลูกอะโวคาโดพันธุ์พิงค์เคอร์ตันที่ติดลูกมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ให้กับเพื่อนๆชมนะคะ ขนาดของลูกพันธุ์พิงค์เคอร์ตันตอนนี้ก็จะประมาณใหญ่เท่ากำปั้นของเราแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ